ใน Nightreign เนี่ยตัวละครแต่ละตัวเขาจะมี rune ประจำตัวของเขาครับ ซึ่งผมแม่งไม่เคยมีเลยสักอัน คือเพื่อนผมเตือนอยู่บอกว่ามึงได้ไปเก็บ rune ตัวละครบ้างหรือยัง ผมก็มันมีด้วยเหรอวะ มันคือจุดเริ่มต้นของคลิปนี้ก็คือเราจะมาไล่เก็บ rune ของตัวละครกัน ซึ่งการที่จะเก็บ rune ตัวละครได้ คุณต้องเล่นเนื้อเรื่องของตัวละครนั้นให้จบครับ เรามาดูกันที่ chapter 1นะผู้สะกดรอยเดินทางจากมาตุภูมิไกลโพ้น ข้ามทะเลหมอกหนามาจนถึงริมเวล นักล่ารัตติกาลต่อสู้โดยสละตัวตนและความทรงจำ เขาไม่อาจแน่ใจได้อีกต่อไปว่าต่อสู้กับรัตติกาลไปเท่าไหร่แล้วทว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่รู้ชัด เขาจะต้องไล่ล่าและสังหารราชาแห่งรัตติกาลให้จงได้ นั่นคือสิ่งเดียวที่ผู้สะกดรอยควรทำ ควรจะเป็นเช่นนั้น ผู้สะกดรอยเอ่ยกับตนพลางกำสิ่งหนึ่งไว้ในมือแน่น ต่างหูที่มีเพียงข้างเดียว Chapter 2 แสงสาดส่องผ่านเพดานลงมายังห้องมืดสลัวณมุมหนึ่งของห้องโต๊ะกลม ผู้สะกดรอยยื่นต่างหูที่ได้มาขึ้นส่องเหนือศีรษะ แสงลอดผ่านทำให้เห็นลวดลายที่สลักเอาไว้ แต่ลวดลายนั้นไร้ซึ่งความหมาย ผู้สะกดรอยรู้ดีว่าบนนั้นมีอักขระ ไม่สิ ข้อความท่อนหนึ่งสลักไว้ แต่ไม่ว่าจะทำเช่นไรก็ไม่อาจจะระลึกถึงมันได้ เขาไม่รู้ว่าทำต่างหูอีกข้างหล่นไว้ที่ใด แต่หากหาเจออาจจะนึกออกก็เป็นได้ Chapter 3 ครับ ผู้สะกดรอยฝันเห็นมาตุภูมิ อาชาสองตัววิ่งทะยานอยู่บนเนินวายุครวน เป็นการยากที่จะเลี้ยงอาชาแฝดให้เชื่องได้สำหรับผู้สะกดรอยแล้วอาชาทั้งสองช่างพิเศษนัก เขาคุมบังเหียนให้อาชายืนเรียงเคียงกันบนยอดเนิน พลางปลายตามองด้านข้าง เส้นผมสลวยปลิวไสวไล่ลำในสายลม ต่างหูที่หูข้างซ้ายแกว่งไกวทว่าใบหน้านั้นกลับว่างเปล่าอย่างไม่อาจเติมให้เต็มได้ ท่านผู้สะกดรอยอยู่ไหมขอรับ เสียงหุ่นเชิดรับใช้ปลุกให้ผู้สะกดรอยตื่น คงมีเรื่องจะขอให้ช่วยอีกตามเคยแน่ เริ่มล้ำลึก แล้วเราก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องของเขากันละ มันต้องรับเควสอะไรจากหุ่นไอ้นี่ปะอ๋อ นี่ไง
Wylder, I have a boon to ask of you.
อ๋อ ท่านผู้สะกดรอยข้ามีเรื่อง อยากขอร้อง
Would it be possible for you to procure me a whetstone?
ช่วยหาหิน เจียมาให้ข้าได้ไหมขอรับ
I consider it my inviolable duty to keep everyone's armaments in tip-top shape.
ถือเป็น หน้าที่ข้าที่ต้องคอยซ่อมบำรุงอาวุธ ของทุกท่านนะครับ
But I'm afraid there's very little life left in the stone I have here.
แต่ข้าเกรงว่าเราเหลือหิน อยู่ไม่มากแล้ว
You have a discerning eye,
ท่านน่าจะมี สายตาเฉียบแหลมในการเลือกโอ้โห
do you not? Would you be willing to hunt one down for me?
แม่ เน็ต แม่เลือกถูกก็ได้
Simply
ตาถึงแล้วเรา
marvelous.
วิเศษมากขอรับ
I advise you to make your way to the mining tunnel.
เช่นนั้นกรุณาไปสำรวจอุโมงค์ขุดหินนะขอรับ
The underground passageways are sure to contain ore suitable for metalwork.
เห็นว่าแร่ ที่เหมาะจะนำไปแปรรูป อาวุธขุดได้จากทางใต้ดิน
There are whetstones to be found there,
ต้องหาหิน เจียได้จากที่นั่นแน่ขอรับ
I'm certain.
อ้าวรับทราบ นี่ไงมันต้องมารับเควสก่อน ได้ดิไป ตัวอะไรดีนะ หมาป่าเนี่ยโดนลุมแน่ๆเอาเป็นตัวที่ผมคิดว่าผมกับเพื่อนเจอแล้ว happy แล้วกันนี่ ไอ้แพะ เกริ่นไว้ก่อนนะทุกคนว่าผมไม่ถนัด ตัวนี้ Wylder เนี่ย ไม่ค่อยถนัดเลย อุ้ยโหลายดีนี่ไงเดี๋ยวจะวิ่ง เข้าตรงนี้ก่อนแล้วก็วิ่งเข้าไปเหมืองเลยแจ๋ว ข้างๆมีบอส โอ้ไส้เดือนไม่เอา ถ้าเป็นตัวเล็กๆก็จะเอาอยู่หรอกคือต่อให้เป็นบอสประเภทไหนก็แล้วแต่ผมแนะนำว่าเวล5ขึ้นไปค่อยมาสู้ เก็บอาวุธเก็บเวลก่อนค่อยมาสู้อย่าเพิ่งรีบ เลเวลสำคัญก็จริงแต่การที่จะได้เลเวลมาคุณก็ต้องมีอาวุธที่ดีๆก่อนนะ อย่างเช่นมึงออกมา เอาติดไฟได้ กูทำอะไร อยากทับอุ้ย นี่ เฮ้ย อย่ายุ่งเย้ยโอ้เดี๋ยว เกินไปละเกินไปละ กูโดดทับแม่งอีกรอบ ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่ ตายซะ เย้ เสร็จ quest ละ Yo what's up หลบ หลบ หลบก่อนโอ้ย กินเลือดแล้วมันก็จะบินแล้วมันก็จะพุ่งตูมแล้วก็เราก็ตีได้2ทีหลบ พุ่งอีกแล้ว หลบ1 2เตรียมหลบ นั่นแหละหลบไม่ทันจ้า โถ่ ชิบหายละ เอ้ยอันนี้หลบได้ แล้วมันก็จะ แน่ๆ อะไรจับ ต่อเนื่องเลยเหรอเอ้ย เฮ้ย อย่างนี้แล้วกัน เบอร์9ล่วงล่วง ล่วง โอ้ย เดี๋ยวพี่ ลดอัตราความเสียหายจากเพลิง เอามาแทนอันนี้ก็ได้ เวล10ฮึบ สวัสดีไอ้นกเปรตยี่
Mi bomba!
โอ้ย หลบเร็วไป ไม่ โอ้ย เอ้ยใส คนใส หลบ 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 หลบขวา ตี จิ้ม มันมาข้างหน้าได้ไงวะกูงงตีอยู่ข้างหลังแท้ๆ กระทืบ แต่ตีทีนึง ทุบนั่นแหละตีสองทีได้สองที ทุบเอ้ยอันนี้กระทืบ ชิบหายละ โอ้เดี๋ยว ทุบ ทุบนั่นแหละเออเออ เออ กระโดด ตีใส่ เฮ้ย เออ ระเบิดตุ่มทีนี้วิ่งหนี ปิ้ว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  โอ้ย หลบ เออโดดโดดโดดนั่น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 แน่ ทุบ โอ้ย หลบ เออเอาอีกแล้ว ตัวกูวาร์ปอีกแล้ว <laughs> กูตีอยู่ข้างๆแท้ๆ โอ้โห ไม่มีอะไรที่กูใช้ได้เลย อ๋อโอเค โอ้โหหลบเร็วไป กินเลือดฮึบ หลบ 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 โดดตีได้ ปอง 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 หลบ ตี เสร็จอัว ทีนี้ฮิปโป หลบก่อน โอ้ย ใกล้ไป มานี่ มานี่ มาตรงนี้ มาตรงนี้ อย่าไปใกล้พี่เขา โอ้โห มาซะ โอ้ย หมูเด้งตาย มา หลบ โอ้โห ลืมไปมี2สเต็ป เฮ้ย ทีเดียวเองเหรอ ลืมไปเฟส2มันมีม้วนหาง มา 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 นั่นแหละม้วนหาง รู้ กูรู้ดี เฮ้ย ตายเถอะ ร่นเวลาพักหลังใช้ทักษะ ไป ทีนี้ไปเจอแพะกัน ไม่ซื้อขายด้วย ออกมา โอ้โห หลบก่อนหลบก่อน หลบ หลบ หลบไม่ทันหลบได้อยู่ สตันอย่างนั้นเหรอ ขอสักทีเถอะ ผู้มีปัญญาแห่งรัตติกาล เฮ้ยไม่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  อย่าอย่าอย่า ขอสองที่โอ้โหไม่ทัน โอ้ย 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 โอ้กินเลือด ชิว โอ้ย ลุย ทำไมมึงสองรอบวะ โอ้โหเรียบร้อย ลุกได้อยู่ มาแล้วกูต้องไล่ตีเหรอเนี่ย โอ้ย แม่งเอ้ยร่างทองมาอีก ไม่เป็นไรตีไป โอ้ยโยยโยยโยยพัดลม โอ้ย หู โดดตีทีนึง ตุ้มไม่โดน เอ้ยไม่ชอบท่านี้ ขอได้ไหม พัดลมก็ด้วยไม่เอา มีแอร์แล้วครับ ขอบคุณมาก ท่านผู้มีปัญญา ขอบคุณ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกวนติ กวนติหนีอันติมัน มาดี เรียบร้อย จะดีใจดีไหมเนี่ยตายตั้งหลายรอบ แต่เอาไปว่าเสร็จเควสแล้วกันได้หินมาละ นี่ได้มาแล้วหิน ได้รูนอะไรมาเนี่ย ผู้พิทักษ์ เพิ่ม PP สูงสุด ทีนี้ ขายนะคนรับใช้คนรับใช้ เจ้า
Oh, this will make repairing armaments much easier.
นี่จะช่วยงานซ่อมบำรุงของข้าให้ง่ายขึ้นแน่
I've little to offer,
ข้าไม่มีของตอบแทนมากนัก
but if anything strikes your fancy,
หากชิ้นไหนถูกใจท่านก็รับไปได้เลยขอรับ
consider it.
อุ๊ย มีอะไรบ้างอะ นี่อะไรอะ ทิวทัศน์โลก อันประณีตอันเนี้ย ชุกโชนอันประณีตแล้วเนี่ย มีต่างหูวางอยู่ เอ้า
I'm very sorry, but that belongs to the priestess.
ขออภัยนะครับชิ้นนั้นเป็นของใช้ส่วนตัวของท่านหญิง
Anything else?
ร่างทรงขอรับ
Oh, you merely wish to borrow it.
มีชิ้น อื่น โอ้ จะขอยืม ขอรับจะขอยืมเลย
Very well. But once you're finished,
รับทราบขอรับใช้เสร็จแล้วโปรด
be certain to return it to her.
นำเอามาคืนนางด้วยนะขอรับ ต่างหูที่ซ่อมแล้ว เย่ นี่ไง ส่องสิ เมื่อนำมาซ้อนกันแล้วแสง ส่องกับแสงก็ปรากฏลวดลายสายลมพร้อมกับข้อความท่อนหนึ่งอาชาแฝทะยานเคียงกัน ขอลมส่งท้ายจงพัดผ่านเส้นทางที่เรามุ่งไปด้วยกันเถิด ทีนี้ เควสต่อไปคืออะไร คืนต่างหูให้ท่านหญิงท่านหญิงครับ ผมว่าต่างหูมาคืนฮะ
What is it? You can.
มอบต่างหูให้
What's this? Ah, it must be repaired already.
ซ่อมเสร็จ แล้วเหรอ
That barely took any time at all.
เร็วกว่าที่คิดนะ
Thank you for fetching it.
ขอบคุณเจ้านะที่เอามาคืนให้
This
นี่
is a thing of great value to me.
คือ สิ่งสำคัญสำหรับข้าเลยแหละ
A compass that will lead me to Somondia.
เป็น เข็มทิศที่นำทางไปหาคนที่ข้ารัก
I suppose you're thinking that earrings normally come in pairs.
เจ้ากำลังคิด ว่าเป็นต่างหูแต่มีข้างเดียวใช่ไหมล่ะ
Oh, forgive me.
ขอโทษนะ
I've likely talked your ear off.
ข้าเล่าอะไรไม่ น่าฟังเอาเสียเลย
We must prepare for the next battle.
เราต้องเตรียมตัวเพื่อศึกหน้า ความสำเร็จในการล้ำลึก เมื่อบรรลุเงื่อนไขให้สำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ของเนื้อเรื่องในโลกแห่งห้วงการล้ำลึก ทางออกห้วงล้ำลึกจะปรากฏขึ้น สามารถออกจากห้วงล้ำลึกได้ อ๋อ ทางออก จบการล้ำลึก หวนคืนเศษเสี้ยวความทรงจำบันทึกของผู้สะกดรอยถูกเขียนใหม่ โอ้ มี chapter 4 แล้ว chapter 5 เว้ย ไว้ต่อกันใหม่ part หน้าแล้วกันทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ แล้วมาติดตามในเรื่องของผู้สะกดรอยกันใน part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย